มั้งครับที่กว่าจะได้ใบอนุญาตมา
ก็สิ่งแรกก็คือพอได้มาแล้วดีใจมาก เพราะว่ากว่าเราจะได้มามันมีขั้นมีตอน แล้วมันมีอะไรที่ อ่า เขาเรียกอะไร ขั้นตอนต้องถูกต้องตามกฎของกระทรวงทุกอย่างอะนะคะ
อืม
ทีเนี้ยพอเราเมื่อเราได้มามีความรู้สึกคือสบายใจที่เราสามารถจำหน่ายกัญชาได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วจากนี้ไปเนี่ยเราจะเดินหน้าไปยังไงต่อแล้วในส่วนอ่าโดยเฉพาะปัญหาเรื่องเยาวชนที่ที่ที่เนี่ยเราเรามีข้อกำหนดหรือมีข้อห้ามหรือว่ามียังไงบ้าง
ตามกฎกระทรวงที่ได้มานะคะ หลังจากที่ประชุมกับรองผู้ว่าราชการเชียงใหม่ คือเราจะไม่มีการจำหน่ายให้กับเยาวชนที่ต่ำกว่าอายุ ยี่สิบ ปี สตรีมีครรภ์ ซึ่งมันจะอยู่ในข้อระบุของ ของในใบอนุญาตจำหน่ายอยู่แล้ว สตรีหรือว่าที่มีครรภ์หรือว่าให้นมบุตรเราจะไม่มีการจำหน่าย ในการตรวจเช็คคือต้องเช็คให้อย่างเคร่งครัดในเรื่องของเยาวชนที่จะเข้ามาจำซื้อขอซื้อกัญชาค่ะ ใช่
กังวลไหมเกิดเขาอาจจะให้ผู้ที่ผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่าแล้วมาซื้อแล้วเพื่อแล้วนำไปไปไปเสพหรือไปไปใช้เนี่ย
ไม่นะคะ เพราะว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยค่ะ บุคคลที่เราจะจำหน่ายก็คือต้องเกิน ยี่สิบ อยู่แล้ว คงไม่มีใครที่เด็กเยาวชนจะให้ผู้ใหญ่เข้ามา เพราะยังไงเราจะมีการตรวจเช็คก็คือเช็คในส่วนของเรื่องของบัตรประชาชนสำหรับผู้ที่จะซื้อ แต่ในกรณีที่ว่าเด็กที่จะเข้ามาถึงเราจะมันมีขั้นตอนของมันนะคะ คือในการตรวจเช็คต่างๆนานามากกว่า
อืมยังกังวลไหมกับสุญญากาศของข้อกฎหมายในขณะเนี้ย
กังแอบลึกๆในใจมีกังวลนะคะ เพราะเราไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า แต่ณปัจจุบันเนี่ยขอให้คือทำตามถูกต้องตามกฎทุกอย่างอะค่ะ เราก็สบายใจ
อืม
ใช่ ของใบอนุญาตขึ้นมาอยู่ที่สี่ข้อนะคะ คือต้องโชว์ใบนี้เพื่อติดหน้าร้านค่ะ คือใบอนุญาตเลขที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามทับศูนย์หนึ่งนะคะ ของเชียงใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วตัว Product ทุก Product หรือว่าตัวผลิตภัณฑ์กัญชาจะออกมาจากทางวิสาหกิจ ซึ่งมันเป็นถูกต้องตามกฎหมายเหมือนกัน โดยที่จะออกเป็นใบของในนามของวิสาหกิจ แล้วนำเพื่อมาจำหน่ายขายในที่ร้านร้านค้าค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ซึ่งเราทำด้วยความชัดเจนและถูกต้อง จนเรื่อง
อนุญาต เรากว่าไอ้การขออนุญาตนี่ใช้เวลานานไหมครับ
กว่าจะเตรียมเอกสาร เราเริ่มกันนะ ขอตั้งแต่เดือนกันยา ต้นเดือนกันยาจนถึงมาได้ณ ณวันนี้ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ วัน
อืม
ซึ่งในแต่ละที่สถานที่จะต้องมีจุด จุดที่โดยที่ว่าเขาจะระบุให้เราว่าจุดมีจุดนั่งรอ การเก็บผลิตภัณฑ์เป็นยังไง ตัว product มาจากที่ไหนประมาณนั้นนะคะ โดยซึ่งถ้าทำถูกต้องแล้วอ่ะยังไงเขาเอ่อทางสสจเขาก็ต้องอนุมัติอยู่แล้ว ถ้าคุณทำถูกต้องตั้งแต่เริ่มอ่ะใช่ คุณบ้า can you make the picture for me with พี่ตั้มมา behind กัน วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนกันจำหน่ายและแปรรูปหัวข้อบนหัวข้อบน